โอเคครับ ก็มาต่อ part ต่อไปแบบต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ยาวๆยาวๆเออหมูเพิ่งไปอัพ memory เพิ่งไปอัพไอ้นี่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ เอออัพอัพอัพ
แรม
ไดไดไดอัพไดโอ้โหมาต้องหนึ่งหนึ่ง K เนี่ย ไม่รู้เยอะสำหรับไม่รู้น้อยสำหรับแต่พี่อัพอัพมาเท่านี้ ถือว่าเยอะสำหรับพี่ เพราะปกติใช้แค่สองร้อย ทำใช้มาแค่สิบกว่าเอง แต่พี่ก็แค่สิบ เราพี่ใช้ได้แบบเต็มที่เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราก็เข้าเรื่องกันเดี๋ยวต่อต่อเลยดีกว่าครับ
อ่าสังกะสี
อ้าวบ้านจ๋า
สังกะสีสังกะสี
โอ้เหล็ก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 
บ้าน
เอ้ยเจอป้นเจอป้นอ้าวอ้าวเจอป้น
บ้าน
ไม่ได้ปล้นเว้ยโห้
เฮ
เราใช้
บ้านสุดที่รักอ่า
บ้านสุดที่รักเลยเหรอ
ที่ไม่รู้อะ
ทำค้อนเหล็กก่อน
เดี๋ยวเฮ้ยเอาเอามามาเดี๋ยวพี่สอนคนสอนคนคราฟค้อนหน่อยเอามาพี่หน่อย
เอาไว้บดสังกะสี อ่ะนี่ไงเหล็กนี่ไง
นอนแป๊บ
อย่านอน
โอ้โห
เฮ้ยนอนทับเตียงนะ
นอนเตียงไหนดี
นี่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 เตียงของพี่ นี่เตียงนี่เตียงของนี่เตียงของโอ๊ตเออ
อันนี้เตียงผม
ผมเตียงเตียงข้างข้างซ้ายสุดแล้วกัน
ริมสุดริมสุดเลยเออโอเคครับ
โอเคเสร็จละ
<laughs> ซาซา
โอเคเดี๋ยวรอเหล็กแปดอันก่อนเดี๋ยวพี่จะคราฟแท่งเหล็กให้ดูนะครับ
หาของโดแป๊บ
นี่เมากับผมเอากับผมมา
โอเค
แปดอันเนี่ยมีสิบอันเนี่ย
มามาเลย
เอาไปกิน
โอ้หลังรถไฟ
ถ้าคนไม่เคยดูคลิปนะครับกลับไปดูคลิปเก่านะว่าพี่สอนครับยังไงทำคลิปสอนแล้วจะไม่ต้องถามกัน อย่างนี้นะครับทำแท่งเหล็ก brush
อ่าเจอปล้นของแน่เลยเนี่ยมาถึง
โอเคครับได้แล้ว นี
เยี่ยม่ของของดีเยี่ยม
สวยงาม นี่อันอันนี้อันนี้อันนี้ขาดไม่ได้ครับคือถังครับขอทำถังก่อนไม่ได้
ยืมแป๊บ ขายไม่ได้ครับนี่ครับอันนี้ครับ
เฮ้ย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 มันลุมพี่ปล่อยมัน
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
เอาเด้เอาเด้เอาเด้
โอเค วันหิมะเองไม่ผิด
เอาเด้
ใส่ไม่ยั้ง
แต่ผมรู้ว่า
เอ้ยขอโทษพี่ขอโทษไอ้เด็ก
เอ้ยอย่าครับผม
มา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 
ผมไม่ผมไม่มี damage ผมไม่มี damage อย่าอย่า
เออห้าอันแล้วไม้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 
หาของโดแป๊บ
ทำค้อนก่อน
อืมพี่บอสผมไปมีของมาฝาก
เอาอะไร
สติ๊ก
โอเคครับตอนนี้พี่
หนังสติ๊ก
พี่ก็เริ่มรื้อแผ่น
พี่บอสผมมีอาหารมาฝากอ่ะ
อะไรอ่ะ
อยู่ไหนอะพี่บอส
ของไม่ใช่หิมะตอนนี้พี่ก็เริ่มทำพื้นที่ได้เรียบแล้วนะครับโอเคแบบด้วยมือตัวเองเลย โอ้ yes
พี่บอสอยู่ไหนอ่ะ
พี่กำลังอันนี้อยู่แบบนึง
เอานี่ เอาอาหารไปให้
รู้สึกว่าลม ลมมันแรง
ไอ้บอสนิ่งๆเลย
ลม ลมมันแรง
มาเอาของ อาหารพี่บอสนิ่งๆหน่อย
ใครมีผงกระดูกมั่งอ่ะ
อ่าผมมีผมมีกระดูกเต็มเลยในกระดูกเต็มเลย
โอ้ขอหนึ่งขอหนึ่ง
เฮ้ย
อ่ะพี่บอสอาหารไปเลย
ตึ๊ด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 บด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 
อาหารกระดูก อ้าวพี่บอสไม่เอาอ่ะ
เอาคือบดบ่ได้วะ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
มาม่ามาม่าอยู่ไหนอ๋อ
จุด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 
อ๋อ
มีอาหารให้ด้วย
โอ้ยเนื้อ
อ้า
ไอ้กิน
บดสังกะสี กึดกึดกึด
แหมซอมบี้
นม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 
กึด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  เอ้ยได้แล้ว
อ๋ออร่อย
ปิน
ว้าว thank you
เฮ้ยสังกะสีหาย
ค่าตอบแทน นี่เนี่ย
โอ้
เอ้า
แม่
สังกะสีหายใครขโมยวะ
โอเคอันนี้
อุตส่าห์บด
อันนี้เป็นสีชมพูครับ
กึดกึดกึด
โดนไหมไม่โดนนี่
อันนี้เป็นสีชมพู
สีชมพู
อะไร
เย้
ขอ
จะร้องจะร้องจะร้องเพลงแล้วว่า
อ่าได้แล้ว
สีชมพูฮะ
อ๋อ
นี่ได้แล้ว
ให้มันสีชมพ
เอ้ยไม่โดนเอ้ย
ได้แล้วได้
ู
จะมีใครโดนไหม
แล้ว
เออให้
เฮ้ยเก็บ
ไม่โดนดิ
หัวใจของ
หมด
เก็บ
เราได้รู
เอาไป้กิน
หมดลมพอดีเป็นสีชมพูไอ้เหี้ยร้องไม่ได้อยากจะร้องแม่ง
ระเบิดน้อยหน้า
นี่ บดได้แล้ว
พี่เน้นสีแดง
เฮ้ยเฮ้ยสังกะสีของผม
พี่เน้นบอลสีแดง
ผมเอาโกโกบินมาฝากแต่ไม่เอาไม้มา
พี่เน้นบอลสีแดงมากกว่าพี่ชอบบอลสีแดงมากกว่า
อ่ะอ่ะ มีไม้พอดี
จะหลอมอะไรอีกไหม
เยี่ยม
ฮึบ บดสังกะสีก่อน
โอเคได้บอลแดงแล้วสี่ชิ้น
อ้าว
โอเคผมมีอาหารให้ละ
พี่พีหลุดเหรอ
แค่ขอแค่ข้าวพอ
อย่ามายุ่งกับข้า
โอเค
เอาเหล็กหายไปไหนหมด
ข้ากำลังบด เหล็กอยู่กับผม
โอ้ขอ
ผมบดอยู่อย่าเพิ่ง
ขอเหล็กมั้งสิ
เดี๋ยวสิครับ ฮึดฮึดทำไมจอมันมืด
เสียดายไม่ อืมเสียดายอ่ะไม่มีแอปเปิลจะทำแอปเปิลทองกิน
ฮึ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 
โอ้โอ้
เอาไปกิน
กูล็อก ที่เป็นกูล็อกนะ
อืม ลืม สิ่งนี้อย่างที่เกือบลืม
เออมีเพชร
โอเค เดี๋ยวเรามาคราฟบอลชิ้นแรกกันดีกว่า เฮ้ยไม่มีหินจะคราฟได้ไงหินต้องเอาหินไปเผาก่อน
มันใช้อะไรมั่งนะพี่ ลืมละ
หินโอ้โหลืมเหรอใช่อ่ะลืมพี่ไม่สอน
ที่ตัวจับโปเกบอลไอโปไอเนี่ยบอลอะ
เพชรเพชรเพชรเอ้ย
เพชร
เพชรสองก้อน
เออเหล็กทองสามชิ้น
ทอง
แล้วก็เลสโตนหนึ่ง
ทองสามชิ้น
แล้วก็กระจกหนึ่งกระจกหนึ่ง
เลสโตนหนึ่ง กระจกไม่มี
มี
ทองมีไหม
ผมไม่มีกระจกมีมีครบหมดแล้วเหลือแต่กระจก
มีทอง
มีแต่ท้องเนี่ย
ดูของแป๊บ
เออกระจกข้าต้องการกระจก ใครกินกระจกข้าไป เฮ้ยข้าวยังไม่โต
มีมีสีสีดำกับสีเหลืองเนี่ยอัปคอนนะ สีดำสีเหลืองมีนะ
แล้วใครขโมยของพี่ไปวะ ในเนี้ย
ขโมยอะไรอ่ะ
อ๋อผม ผม
มาม่าแม่งขโมยแม่งหน้าด้านมาก
มาม่าสั่งมาขโมยซัดซัด
มา ขโมยต่อหน้าต่อตานะ โอเคครับเดี๋ยวพี่สอนวิธีการคราฟค้อนเลยดีกว่า
พี่โบพี่โบพี่โบครับมีมีอัลบาคอนนะ
เออไม่มีใครหลอมค่อยหลอมเอง
มีอัลบาคอนอัลบาคอนสีดำสีเหลือง ที่ปลูกไว้ข้างนอกนะ
โอเค
ถ้าไม่มีผมได้ทำเลย
มีสีมีสีดำดำเหลืองมีแล้วนี่
ผมขอหลอมก่อนนะ
โอเคครับบอลครับ
เองผมไปเก็บแป๊บ
yes
กึดกึด
จะทำอุลตราลาบอล
สีเหลือง สีสีน้ำเงิน
พี่ทำบอลธรรมดา
สีเขียว ขาว
โอเคครับแป๊บนึงนะครับ โอเคมาแล้ว
พี่ว่าไปไหนมา
อ่าอยากหยิบกระจกข้านะ
ลมมันพัดมาดังมาก
ใครมีใครมีท่อนล่างไหมท่อนล่างหนึ่งอัน ขอหน่อย
อย่าคลิกสิ
เอ้ย กระจกใช้หกอัน ใช่ไหมพี่
พี่พี่บอสมีท่อนล่างไหมพี่บอส
กระจก
มีห้าครับ
ครับ ขออันหนึ่ง
เอาเอ่อ
ต้องการ จะทำอุลตราลาบอล
อุลตร้าเซเว่น
ใช่
ทำบอลครับเดี๋ยวพี่มาสอนไอ้เหี้ยแล้วใครชอบคลิกเนี่ยโอ้อย่าแกล้งเนี่ย พวกนี้
ใครแกล้ง นั่นไง
เอ้า
เอา เอา ใครแกล้ง ใครแกล้ง
อย่าดิ
ผมไม่ได้แกล้ง
ทุบอยู่
ผมมีของมาฝากด้วย อ้าวเดินด้านหน้าผมอีกระวังโดนระเบิดนะ
เอ้าใครเก็บไปวะเอ้าพี่เก็บนี่หว่า
ไม่ใช่ผม
<laughs>
นี่ของฝาก
อะไรอ่ะคืออะไรเอาทำอะไร
ไม่เอาหินตะไคร่ไม่สวย ทุบออก
ก็ถูกดี
คันดาก
ผมไม่เกี่ยว
เกี่ยวอะไรคันวะ
เฮ้ยมีสโนว์วันมีหกอัน
เฮ้ยอย่าขอโทษ
<laughs>
จองร้านจองร้านอยู่ไหน เออหายจากชิ้น
ใครมีหินบ้างอะแปดอัน
ยังไงวะ
โอเคครับ
เอาเหล็กไว้ด้านบนสองข้างใช่ไหมพี่
เอ้ยซารีบอลซารีบอลโดแป๊บโดแป๊บซารีบอลโดแป๊บ
การคราฟบอลพี่ยังไม่ไม่ได้สอนใช่ปะ
ยัง
โอเคเดี๋ยวสอนคลิปต่อไปแล้วกัน
เอ้ยเซ็งแล้ว
ใครมีอัลบาคอนสีเขียวมั่งต้องการจะทำเฟนบอล
มันปลูกอยู่
สีเขียวเหรอ
ปลูกอยู่ไม่ใช่ช่วยปลูกให้เป็นฟาร์มใหญ่ก่อนนะว่าเราเราจะทำบอลเราจะทำง่ายขึ้น
อ่ะ อ่ะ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 ใครจะเอา ใส่
สีเขียวมันหล่นไปข้างล่างอืม
นี่อ่ะ มาเอา เนี่ย
นี่นี่ เอ้ยอ่ะ
เอาไปกิน
พี่วอดวอด
ฮะ
หิมะหล่นใส่อัลบาคอน มันอุดอยู่ข้างบนเลย ข้างบนต้นอัลบาคอน ทุบไม่ออกด้วย
เพชรสองอัน
เฮ้ย
ทอง
เออ
เลสโตน
นี่
กระจก ได้แล้ว
ได้ไร
นี่ไง
item finder เด้อ
อ่าได้แล้ว กว่าจะคราฟได้งงเป็น ไก่ตาแตก
สี่ชิ้นนะครับ
มันเกี่ยวอะไรอะงง
yes โอเคมาสอนการทับบอลดีกว่า
พี่บัวครับ
นี่ไว้อย่างนี้ครับ นี่การครับ
ทางลงเหมืองอยู่ไหนอะ
บึ้บได้แล้ว yes
บอลในบอล
อ่ามาไปคนละคน
พี่บัวครับพี่บัวครับ
อ่า ครับ
ไปหาตัวจับบอลก่อน
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทครับ
ว่าไง
ทางลงเหมืองอยู่ไหนวะจะลงไปขุดหิน
พี่ไม่รู้อ่ะพี่เป็นคนขุดเหมืองอ่ะ
มานี่ตามผมมา
พี่เป็นจอนชาวไร่พี่ก็บอกอยู่
ตามผมมา
ไหน
อุลตร้าบอลใช้สีเหลืองด้วยเหรอพี่เก็บเผื่อเดินออกไปเก็บสีเหลืองให้
เนี่ย อยู่นี่เห็นไหม
ไอ้
ตามมา
ตีไม่โดน
เออเออตาย โอ้เออขึ้นมาได้ เออขึ้นได้ละ
เสียงนี่ออกเลยรู้เลยคนที่ไหน
อ๋อเห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
ผิดทางผิดทาง เออเหยียบเหยียบเหยียบมา
มันมีตัว
อ้าวมันฟาร์มนี่น่ะ
นี่มานี่
โอเค อันนี้ชื่อว่าอะไร
โอ้ยแรดแรด
รัดรัดรัตตาตา
แรดตาตา
รัดโกเอ่อรัดเลเลรัดเลตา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 อะไรทุกอย่างนี่แหละ
แรดแรดตาตาแรด
รัตตาตาเออนี่
ลำตาตาตา
เอ้า
โอ้ผมไม่ผมลงเหมืองละขี้เกียจ
อ่า
โอเคครับนี่จะมาหาพลอย
ขโมย เอาไปกิน
นี่คือเราเริ่มออกเดินทางไป
อ่ะ
ไปหานี่ครับ
ปูทินจากฟาร์มก็ได้ ง่ายดี
มาร์คจุดยังไงวะ
พี่โบ๊ท
ครับผม
กดตัวซีมันกระดานนี่มันใช้ยังไงเนี่ยคลิกขวาไหมหรือว่าปล่อยเดินหา
สี่
กดที่ขวาคลิกขวา
เลย
โอเคมาร์คจุดตัวเองเนี่ยเผื่อกลับบ้านไม่ถูกครับไม่อยากเข้าไป
คลิกขวาคาไว้
ไหน
ถ้าถ้าถ้ามันติด
บ้าน
ว่า
ถ้ามันติดถ้ามี item ปุ๊บมันก็จะขึ้นตืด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 ตูม
ใช่
เตอเตอเตออยู่ไหนเตอเตอ
โอเคทุกคนเดินไปช่วยกันทุบหญ้าด้วยนะ
ตืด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 แล้วก็ตูม
เดินไปทุบหญ้าไปนะ
เตอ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 ไม่เห็นเตอเตอเลย
แล้วก็ตูม
ติดติด อ่าไม่เจอ
โอเคครับเขตนี้จะไม่น่าเจอไม่น่าจะเจอพลอยคิงนะ คลอยคิง
เฮ้ย ตัวเวลแปด
โอ้เจอ เทรนเนอร์นะฮะ
ซูมหน่อยแน่นอนหัว
ไอเทรนเนอร์หน้าปี
เฮ้ยไข่มุก
หน้าปีหน้าปีหน้าปี
เฮ้ยไข่เอนเดอร์แมนเฮ้ยเฮ้ยเออเออตายตาย
yes โอ้
เออเมื่อกี้ทำเลย
ไม่น่ากดค้างมาเลย
แมนทริง
อ๋อใช่ที่ขุด
แมน โอ้ยจะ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  โอ้เหนื่อย เจอพลอยคิงแล้วครับ
อ่า
แมน แมนควิง ควิงแมนควิงแมนควิง
ทำไมมันไม่เจอเลยเลย
แมนควิง แมนกี้แมนกี้แมนกี้
ไอ้พวกลูกบอลเจ็ด หัวแขว
แมนกี้
มันไปไหนหมดลูกบอลอ้าวเดินไปเดินมาย้อนกลับที่เดิม
โกดอน โกโกดิงเนี่ยที่มันไอเนี้ยโกดิงนี่มันมันเหมือน skill เหมือนเหมือนพลอยคิงป่ะ
ตัวไหนชื่ออะไรโกดีนนะไม่ใช่โกดิง
ที่เป็นโกดินนั่นแหละโกดีโกดีนอะไร
ไม่เหมือนกันเลยฮะคนละคนละอย่างเลย
กู้ดิน
โหดกว่าเหรอ
มันทำให้เรามึนได้
โอ้ชิบหายแล้วไม่ได้แล้วต้องหาตัวอื่นนะโปเกมอนเราเวลห้าครับ เราต้องเวลตัวนี้ครับเป็นตัวที่กากที่สุด
ไปอย่างเดียวครับ
พี่โบ๊ท
เจอ
อืม
ที่ฟาร์มแปะไกลเป็นแข็งหมดแล้วน้ำ
โอเค thank you ขอบคุณมาก
โจมาเด้อ
กินแบบ
ขอเดินก่อนอย่าท้าสู้ผมเลย
เย่เวลหก
เฮ้ยโดดเอื้อ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเฮ้ยเฮ้ยบอลสีฟ้าหายแม่งโดดหนี
ไม่มีเนื้อกินเลยครับ
เฮ้ยอ้าวเดินไปเดินมาเจอบ้านตัวเอง
ถ้าถ้าผมมีโอกาสผมก็จะทำน้ำให้เป็นทอง
อ้าไม่เห็นอะไรเลย
ปัญหาคือผมไม่มี
รู้เองจะทำอะไร แลคแคนดี้เลยสิ
อืมไอ้นี่เวลเดียวเองผมหาเวลเองก็ได้
ผมเวลหนึ่งนะนี่
โอเคครับเจอคอยคิงเวลหกลุย ไปเลยฟูจิดาเนะ ปึ้งเรียบร้อย skill เขา
อาบาคอนของผมใครเยอะ
คอยคิงครับไม่มี skill โจมตีกลับครับ สบายในการเวลครับ
Somebody เอ้ยตัวนั้นหาย
Hey somebody I want to have somebody
เฮ้ยได้แล้วเจอแล้วเจอแล้ว เลี้ยวเลี้ยว
yes
ตรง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 
โอเคครับ เออเราไม่ได้เนื้อเลยเหรอไม่ได้เนื้อปงเนื้อปลาเลยเหรอครับ โอเคครับตอนนี้ฟูจิดาเนี่ยครับของพี่ก็เวลหกแล้ว
มันบอกให้ตรง
ฮึบอ๋อ เกือบเกือบไป
อ่าเจอมันบอกให้ตรงเลี้ยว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 ขวาเลี้ยวขวา ยังไงวะเนี่ย
เคได้เฟนบอลเรียบร้อยแล้ว
เวลสิบหกไม่สามารถสู้ได้อยู่แล้วใช่ไหมคอยคิงเนี่ย
ไม่ได้ต้องสิบสี่ผมต้อง
เพราะเราโดนโจมตีกลับแน่ครับมันอาจจะไม่จะมีโจมตีกลับอ่ามันไม่ skill โจมตีกลับแต่คือถ้าเวลสี่นะมันคงจะมีท่าใหม่แล้วล่ะ
ก็ทาแท็กเกิล
ใช่
อยู่ไหน
คอยคิง
ไม่เห็นมีเลยเย็ด
ถ้าใครเคยดูโปรในโปเกมอนนะครับคอยคิงนี่สามารถกลายร่างเป็นเกเรดอสสีฟ้าได้นะฮะโอเค
เอได้เฟนบอลมาแล้วสามอัน เหลือแค่ทุบ
มีบอลอยู่สามลูกเราจับโปเกมอนดีเป็นของเราดีวะ
อยู่ไหน
พี่วอลคอนอยู่ไหนวะ
อยากได้พีจ็อกมากเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนลูกโปเกมอน
อยากอยากได้ปิอยากได้ปิโป้อะปิโป้
ปอโปะ ปอโปะอะ
ใช่ที่ญี่ปุ่นเรียกเรียกว่าปิโป้ ชื่อในอังกฤษเรียก
ใครใครใครมีคอนอยู่บ้างเนี่ย
ปิโป้
คอนคอน
ค้อนเหรอ
คอนอยู่กับพี่อ่ะโอ้โหเดินกลับไปให้ไม่ได้หรอกไกลมาก
อ้าว
เดี๋ยวสิบ
แหล่ผมก็หมด
ลุย
ทำค้อนทองดีไหมไม่คุ้มไม่ทำดีกว่า
มันอยู่ไหนของมันวะ
ตีเข้าน้อยมากครับ
เริ่มงงกับมันแล้ว ไอเวน
โอเค
จะไร
สบายครับเพื่อคอยคิงครับเผื่อได้เนื้อปลาครับเผื่อเอาไว้กิน yes ก็ ปลาอู้
เย้ได้แล้ว
อะไรอ่ะ
ได้ อี เอ็กซ์ พี อะไรเนี่ยแหละเนี่ย
เอ พี เค
โอ้
โอ้
โอ
คอยชิมาไม่ก็กว่าจะหาได้
้ อ๋อ
เฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีก
ได้พี่แชร์ ได้อีพี่แชร์
อ้าวหมดแล้ว
เอออิจฉา
หาอย่างเดียวครับ หน่วยหาของครับ เดินไปไปมามางงเลยมัน
แปดครับโอ้โหโดนกิโดนโจมตีกลับครับไม่น่าจะไหวนะฮะ
พี่พี่โอ๊ตมีท่อล่างกี่อันหรอ
โอ้โหไม่ไหวครับ
อืม
พี่โอ๊ตครับพี่โอ๊ตครับ
ไปไหนวะ
โอ้โหเราต้องหนีครับไม่ได้ครับ ถ้าในการกลับบ้านเราจะกลับ
สเวนนาสเวนนาอยู่ไหนสเวนนา
พี่โบ๊ทครับพี่โบ๊ทครับ พี่โบ๊ทครับ
หืม
มีท่อล่างกี่อันเหรอ
ท่อนล่างท่อนล่างไม่มีแล้วครับครับแล้วก็แบ่งแบ่งโบบอลให้น้องไว้คนหนึ่งแล้ว
ผมต้องการเพิ่ม
สเวนนา
ไม่เป็นไรช่างมัน
เอาซีดาเน่เราต้องหนีครับ ไม่ได้เราต้องรักษาโปเกมอนเรา
ต้องการค้อนจำนวนมาก
มิจูมุรุ
ค้อนเพชรด้วย
เจอมิจูมุรุ
รู้จะเป็นแท่งเป็นทองดี
เฮ้ยคอยคิงเวสสิบเอ็ดกำลังสู้อยู่ครับ เฮ้ยสู้กับตัวอะไร
เราก็จับมันสิครับ
สู้กับตัวอะไรอ่ะ
รอโดปา
โอ้โหปู
คอยคิงแพ้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ปลาไม่เป็นไรเรามาโดปลาเขาครับ โอเคเราโปเกมอนใกล้ตายครับ
โกลเด้นแฮมเมอร์
นี่เลยแล้วเราก็สู้เขาจะได้ อี พี ฟรีเลยเอาจมน้ำ ลุย yes
อาจจะ
โอ้
อ่ะบอลหาย
โอ้ได้ อี พี ครับ เย้ โอเคฮะ เราเวลเก้าแล้ว
อ๋อเสียลูกบอลไปสองลูกเลยจับไม่ได้เย็ดเป็ด หาใหม่ก็ได้ เดินตรวจจับตรวจสอบ
ไม่โง่เลย
โอเคฮะก็ part นี้นะก็เดี๋ยวเรามาดูว่าพี่
เฮ้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้ว
พี่จะได้โปเกมอนอะไรเป็นตัวต่อไปครับ เดี๋ยวโอเคครับเราเดี๋ยวเราต่อ part หน้าดีกว่าโอเคครับถ้าชอบ หรือว่า พี่เล่นกดไลค์นะครับแล้วก็ subscribe ด้วยก็ยิ่งดีเลยติดตามพี่หรือว่าจะมาเล่นกับพี่ก็ได้ ก็ใครอยากเล่นด้วยก็ ใต้ description ครับเดี๋ยวเราเจอกันครับ
ตรงเลี้ยวตรง
คลิปต่อไปครับ